สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวจิราสิพาพี่น้องมาอาบน้ำอยู่ที่ทุ่งนาจ้า
เจ้าของนาก็ใจดีพี่น้อง เพิ่นต่อน้ำมาไว้ให้อาบแหมค่ะ ก๊อกนี่ปกติใช้งานไม่ได้นะคะ เราต้องต่อน้ำมาใส่ถังไว้แบบนี้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะออกแดดเพื่อที่จะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ มาทำขนมจีนน้ำยาป่ากันจ้า ภารกิจมื้อนี้เราต้องออกแดดพี่น้องค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องมีตู้ซอยเนาะค่ะ นี่คือคุชชั่นที่คุมมันกันเหงื่อกันน้ำ และที่สำคัญกัน ยู วี ด้วยจ้าทุกคนค่ะ หมู่เจ้าก็เบิ่งติล่ะ ทางไปตุข่อยสมะไก่แท้เนาะ ทั้งแสงแดดทั้ง ยู วี เราต้องมีตัวช่วยดีนะทุกคนค่ะ เอออีหลี อันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะแดดบ้านเฮากับซ้ำแดดบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องค่ะ
แนว
ปะ วันนี้เราจะไปซื้อเครื่องมาทำขนมจีนน้ำยาป่ากันจ้าทุกคน ไปกันเลย หม่องเฮ็ดงานของเฮาก็บ่ไกลเด้พี่น้อง ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลได้ค่ะ เราก็ขี่ตะแลนตะแลนตะแลนออกไปหาซื้อ อ่า เครื่องมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องจ๋า แต่ อุปสรรคมันก็เกิดขึ้นพี่น้องเอ
ขนลุกครับปู่เอ้้ย
ย
ซื้อเครื่องน้ำยาเฮ็ดข้าวปุ้นมาอย่างดี หม้อฟดบุบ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  มีครบทุกอย่างยกเว้นขนมจีนค่ะ
งงในงงทุกคน ไปสองอ้ายน้องได้หยังมาแหน่ ได้เครื่องมาทุกอย่าง ได้ต้นหอม ได้ผักชี ได้ปลา ได้กระชาย ได้หัวหอมแดง ได้มาซุอย่าง แต่ลืมขนมจีน ลืมเส้นข้าวปุ้น หมู่เจ้าคิดว่ามีน้ำข้าวปุ้น แต่บ่มีข้าวปุ้น สิกินแบบใดพี่น้อง ไม่เป็นไรนะคะ เรามีม้าเร็วค่ะ ขณะที่ม้าเร็วเราไปซื้อขนมจีนอยู่นั้น เฮาก็มาตำเครื่องทาพี่น้องคะ ขนมจีนน้ำยาเราวันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาป่า ที่ใส่เนื้อปลานิลล้วนๆเลยจ้ะ เน้นๆข้นๆ เพื่ออยากสิสูตรฮ้อนๆ กินข้นๆ มันละแซ่บละนัวแท้เด้พี่น้องจ๋า แม่นบ่คะ มีเลือดไก่ มีลูกชิ้นปลา เทบึ้มเข้าไปในหม้อพี่น้องเอ้ย สุดอยู่กับหั่น อืม แม่นบ่ค่ะ ในระหว่างที่รอขนมจีนมานั้น สาวจิรากะสิ อ่า มีเพื่อนเดินมาทักทายหนึ่งกลุ่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นเดินเลี้ยงงัวของอีพ่อของเป็นเจ้าของนาเนาะค่ะ บ่อนี้เอาสาสองหน่วยพี่น้องคะ เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้สองวันสามวันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่ต้องเคลื่อนย้ายค่ะ เราก็เลยถือโอกาสทำขนมจีนสู่ พ่อกับแม่เจ้าของนากินนำค่ะ ถือโอกาสว่าขอบคุณในความที่ต่อน้ำต่อในไปให้เราอาบเนาะพี่น้องค่ะ นี่จ้า ขอบคุณเฮามาแล้วพี่น้อง บักหลาน้อยย่านบ่อิ่มซื้อมาเลยค่ะ สามถึงสี่กระโปเล็กจ้า หลังจากนั้นข้อยก็ปรุงรสให้มันเรียบร้อย ตามสูตรของสาวจิระพี่น้องคะ มีหยังกะถอกใส่ให้เบิดเนาะจ้า ในเมื่อทุกอย่างมาพร้อม เราก็แค่รอน้ำเดือดเนาะค่ะ โคเลโคเลหาฟืนรอนั่นมาใส่ ง่าไม้ง่าไหลก็เอามาซนใส่เตาให้มันลุกบึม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  และแล้วพระเอกในงานของเราวันนี้ที่ขาดไม่ได้นั่นคือลูกชิ้นปลาจ้า เทใส่ในหม้อไปเลยจุกๆทุกคน เบิ่งติล่ะ สีเป็นตากินบ่พี่น้องคะ ขนมจีนน้ำยาป่าเฮาสุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็งุ้มฝาไว้แล้วเราก็ไปรับเจ้าของนากันจ้า มื้อนี้อีแม่เลาไปเลี้ยงงัวอยู่สวนทางตีนนาพี่น้องจ้า แม่บอกว่าเอากุญแจไว้นี่ละ เดี๋ยวแม่ลงไปไล่งัวเบิ่งก่อน อีหล่าลงไปรับแม่เด้อว่าซั่น เสร็จข้อยพี่น้องข้อยก็ขี่รถทวนๆลงไปรับอีแม่ขึ้นมากินข้าวปุ้นนำกันจ้า วันนี้ก็เลยเป็นภารกิจที่จบบริบูรณ์